โอ้โหนี่คือดอกพุดใหญ่ฮะนะ กำลังแย้มบานสวยๆเลยฮะนะ กำลังตุมๆก็มีนะ นี่ฮะ อันนี้ พามาชมดอกไม้สวยๆนะชมสวนกันนะ ดอกพุดฮะที่ สวน ริมคลองแฟลตหกนะ ก็มีหลายคนที่มีปัญหาว่าเลี้ยงยังไงแล้วมันดอกร่วงนะ นั่นเลยก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่า ตรงนี้มันไม่ร่วงเลย มี ออกดอกจนประเภทว่า เปลี่ยนจนแก่ถึงร่วงนะ ไม่ใช่ว่า พอดอกตูมก็จะเป็นแบบนี้นะ ก็ทยอย บานกันเรื่อยๆทุกวัน แต่จะบานความงามเขาใกล้ๆฮะนะ สวยมากๆเลย กลิ่นหอมด้วย สวยกันสุดๆ